สวัสดีแล้วกับท่านเศรษฐีผมดก เอาไป 200 ไอ้เท่งก็บอกอ้าปาก เย็ดแม่มได้เบี้ยทันที พออ้าปากเขาได้แล้ว 200 ไอ้เท่งนี่ถ้าเป็นนกเขาชวาตัวนี้น่าเลี้ยง ขู่ทุกที จำถูกเบอร์ทุกที กูถ้าเป็นนกเขาชวา กูนี่น่าปิ้ง เย็ดแม่ม ขู่ทุกที ควายกินเงินทุกที มีอะไรนายเท่ง คือพันนี้ครับท่านเศรษฐีผมดกดำ เอาไป 300 เอาลูกเอา แล้วฉิบหาย ไอ้เปรตนี่ต้องฉิบหายแต่ไอ้เท่ง <coughs> ไอ้เท่งมันยอจะไม่รู้กี่แสนกี่ล้านแล้ว แต่เท่งก็จัดไม่รวย เย็ดแม่ม มากไม่ไปอับสูญเป็น ยายเบี้ยกรุงเศรษฐีไม่ได้ เย็ดแม่มไปพอจะไม่ พอก็จัดตั้งใจกัน วิทยุก็ประกาศสิบดอกใจเมียกับ เอาไป 500 เอาลูกเอา ได้กับใครที่ไหน ได้กับใครแค่ไหนก็ได้หนึ่งพัน เอาไป 3,000 เอาลูกเอา แม่เอารถไปขับไปได้ที่เบี้ยนี้ ได้ไหม คือมันได้ <coughs> เมื่อคืนนี้ผมฟังข่าววิทยุประกาศมาว่า ดินแดนเวียงผาภูมิ หรือเมืองหน้าด่านของเมืองเวียงทอง อันถูกตีนแตกพ่ายยับเยินในน้ำมือขุนดาบสอยดาว ขุนดาบคู่ใจของกษัตริย์รัชโชกาแห่งพระนครเวียงผา <coughs> ทีนี้พระราชา รามอินทราได้ประกาศทางวิทยุว่าผู้ชายชาตรีอกสามศอกคนหนึ่งคนใด ที่มีความสามารถไปปราบปรามขุนดาบสอยดาวได้แล้ว ท่านจะมอบตำแหน่งขุนพลแห่งเวียงทองให้กับผู้นั้น แล้วมึงจะให้กูไปอาสาสู้กับขุนดาบเหรอ กูอย่าว่าจะไปสู้ขุนดาบเลย กับลูกหมาตาเปียกกูก็ไม่เคยคิดสู้ ผมไม่ได้คิดพันนั้นครับท่านเศรษฐี <coughs> ผมคิดแต่เพียงว่าให้เศรษฐีเข้าไปกราบเรียนแด่องค์สมเด็จราชา ว่าบัดนี้บุคคลที่ควรแก่ตำแหน่งขุนพลแห่งเวียงทองเกิดมีขึ้นแล้ว แล้วอันนี้คุยแต่งกับแล้วอันนี้ <coughs> แล้วอะไรได้ แล้วแต่พระราชาถามกูว่าเป็นใคร ท่านก็บอกว่าเด่นเรืองศักดิ์ลูกชายโทนคนเดียว ท่านขุนพลพ่ายและนางจันหอมที่พระองค์รับสั่งให้ประหารชีวิตเสียเมื่อ 16 ปีที่แล้ว ทีนี้ถ้าพระราชาถามว่าเด็กคนนั้นอยู่ไหน <coughs> ท่านก็บอกว่าสมภารทองชูอดีตขุนดาบแห่งเวียงทองได้เลี้ยงไว้ที่วัดป่าเลไลย และฝึกปรือเพลงดาบให้ชำนิชำนาญทุกอย่าง เมื่อขุนดาบสอยดาวฆ่าเด่นเรืองศักดิ์ตายแล้วน้องเพ็ญพรไปไหนล่ะครับ แต่ไม่ตกเป็นของท่านเศรษฐีผมดกดำ เอาไป 5,000 เอา ว่าแต่ว่ากูไปกราบเรียนพระราชาเรื่องนี้พระองค์จะเชื่อกูเหรอ เอา เติ้นไม่ต้องห่วง คนรวยบอกอะไรใครก็เชื่อเพ อย่าว่าเติ้นไปบอกพระราชาเรื่องเด่นเรือง เติ้นไปบอกพระราชาว่าวันนี้เติ้นยกชุบยอในกูหนุนติดเครื่องบินเซลำก็เขาเชื่อ มึงเอาเบี้ยไปกินน้ำชา500กูเข้าวังก่อนแล้ว ให้กูว่าร้อยเดี๋ยวแล้ว ขาร้อย ไม่กูข้อเปล่าๆ คนระดับมึงก็เบี้ยที่ร้อยเปรต เอาแล้วสัก500ถ้าเป็นนั้นขอบคุณเพิ่น500ก็เอาแต่ว่าถ้าอยากได้ใบสีม่วงก็โค้งๆเลย อย่างนี้แม่มกูไม่ให้กินน้ำหวาน ไม่ก็แล้วไป สวัสดีเศรษฐีหนุ่มรามชัย ถวายบังคมพระแม่เจ้าพระยากาเอ้ยสวัสดีนะคะท่านเศรษฐีหนุ่มรามชัยวันนี้ลมอะไรพัดท่านมาถึงนี่ล่ะคะลมบ้าหมูชักพระยากา วันนี้ลมบ้าหมูชักพัดมาหรือเศรษฐีพระยากา เศรษฐีมีอะไรฮะที่ได้มาคว้าวันนี้ <coughs> ควรไม่ควรแล้วแต่จะโปรดพระยากาเอ้ย ข้าได้ฟังข่าววิทยุประกาศ ว่าผู้หนึ่งผู้ใดมีความสามารถ ไปปราบปรามขุนดาบสอยดาวได้แล้ว <coughs> พระองค์จะมอบหมายตำแหน่งขุนพลแห่งเวียงทองกับผู้นั้นไม่ใช่เหรอพระยาค่ะใช่แล้วว่าไง เศรษฐีจะอาสาไปต่อสู้เหรอโอ้ย ควรไม่ควรแล้วแต่จะโปรดพระยาค่ะเอ้ย เกล้าอย่าว่าจะไปต่อสู้กับขุนดาบเลยพะยะค่ะกับลูกหมาตาเปียกก็ไม่เคยคิดสู้ แล้วมากราบเรียนกราบเรื่องอะไร <coughs> ควรไม่ควรแล้วแต่จะโปรดพะยะค่ะเอ้ยก็จะมากราบเรียนพระองค์ทรงทราบว่า บัดนี้คนที่ควรแก่ตำแหน่งขุนพลแห่งเวียงทองเกิดมีขึ้นแล้วพะยะค่ะ เขาเป็นใครที่ไหน ก็จะเป็นใครที่ไหนพะยะค่ะ <coughs> ก็เด่นเรืองศักดิ์ลูกชายโทนคนเดียวท่านขุนพลไพ่และนางจันหอมที่พระองค์รับสั่งให้ประหารชีวิตเมื่อ16 ปีที่แล้วพะยะค่ะ โอ้ ขุนพลไพ่นางจันหอมก่อนตายท่านก็มีลูกมีพะยะค่ะ <coughs> เดี๋ยวนี้เด็กคนนั้นอยู่ไหน สมภารทองจูอดีตขุนดาบแห่งเวียงทองได้เลี้ยงไว้ที่วัดป่าเลไลพะยะค่ะ ตอนนี้อายุ19แล้ว ขุนดาบสอยดาวหรือ สมภารทองจูได้ฝึกปรือเพลงดาบให้จำนี้จำนานทุกอย่าง <coughs> พอที่จะต่อสู้ขุนดาบสอยดาวได้สบายมากเลยพะยะค่ะ เพื่อประเทศชาติเพื่อมาตุภูมิเพื่อเกียรติคุณของคนไทย พระองค์ทรงรับสั่งให้เด่นเรืองศักดิ์ไปต่อสู้เถอะพะยะค่ะและจะนักแห่ๆเลยพะยะค่ะ เราขอบใจมากท่านเศรษฐีรามชัย <coughs> ที่นำข่าวเรื่องนี้มาบอกกับเรา ก็ถือว่าท่านต้องการจะทำความดีกับแผ่นดินเกิดต้องการทำความดีกับชาติบ้านเมือง คนที่หวังดีต่อชาติบ้านเมืองควรจะปูนบำเหน็จรางวัลไม่มากก็น้อย เพราะฉะนั้นเศรษฐีรามชัยนำข่าวเรื่องนี้มาบอกเรา เราขอปูนบำเหน็จรางวัลให้ท่านเศรษฐีไป200 ล้าน รับไปเศรษฐี รับสิ โอ้นี่มัน200ไปก็ถูกต้อง200อยู่ตรงนี้ล้านอยู่ตรงนี้ โอ้ย จ่ายไม่หมดไปยังไงกล่าวถวายบังคมลาไปยังไง ทรงรับสั่งให้เด่นเรืองศักดิ์ไปต่อสู้ที่เพคะ เธอลืมจะแล้วเหรอ ว่าเมื่อ16 ปีที่แล้วเราเคยรับสั่งให้ประหารชีวิตพ่อเขาครั้งหนึ่งแล้ว ถูกต้องค่ะ วันนี้เรารับสั่งให้เขาไปต่อสู้อีกเหรอ ก็เขาไม่ขัดคำสั่งพระราชาหรอกค่ะ คนที่ขัดคำสั่งกษัตริย์ก็คือคนตายแล้ว ฉันอยากจะถามอะไรเธอหน่อยนะค่ะ ฉันถามเธอว่าถ้าเด็กมีความผิด ก่อนที่ผู้ใหญ่จะยกโทษให้กับเด็กเด็กควรจะทำยังไง เด็กควรจะขอโทษผู้ใหญ่ถูกต้อง แล้วถ้าผู้ใหญ่มีความผิดล่ะฮะ <coughs> ผู้ใหญ่จะขอโทษเด็กมั่งไม่ได้เจ้าหรือ แล้วท่านจะทำยังไงฉันจะเดินทางไปยังวัดป่าเลไลวันนี้ ไปด้วยตนเองหรือไปก็ถูกต้อง ประการแรกฉันจะไปเยี่ยมนมัสการพระท่านทองจูอดีตขุนดาบของเรา ประการที่สองก็จะไปขอโทษเด่นเริง และประการที่สามก็จะถือโอกาสเยี่ยมเยือนประชาชนแถวนั้นด้วย จะไปเยี่ยมประชาชนหรือจะไปด่าประชาชนล่ะคะไม่ เรื่องอะไรไปด่าประชาชนไปเยี่ยมเขา